นี่คือ ห้า โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ทั้งใหญ่และงดงามเกินจินตนาการ หนึ่ง. มหาวิหารมิลาน อิตาลี โบสถ์สไตล์กอธิกที่ใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า หกร้อย ปี มีพื้นที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร ใหญ่โตและงดงามทั้งภายนอกและภายใน สอง. มหาวิหารเซบียา สเปน โบสถ์โกธิกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป พื้นที่ภายในราว หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ที่นี่คือที่ฝังศพของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส สาม. มหาวิหารแม่พระแห่งอปาเรซิดา บราซิล ศูนย์กลางความศรัทธาของชาวคาทอลิกในอเมริกาใต้ มีพื้นที่กว่า หมื่นสองพัน ตารางเมตร รองรับผู้คนได้หลายหมื่นคน สี่. มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ วาติกัน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก มีพื้นที่ประมาณ หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร จุผู้คนได้ถึง หกหมื่น คน ห้า. มหาวิหารแม่พระแห่งสันติภาพไอวอรี่โคสต์โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา และถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกโดยรวม มีพื้นที่มากกว่า สามหมื่น ตารางเมตร ใหญ่เกินคาดสำหรับประเทศในแอฟริกาตะวันตก